นิทานเรื่องเสือกับสิงโต ในฤดูแล้งของป่าแห่งหนึ่งสัตว์ทั้งหลายต่างเดินทางแสวงหาแหล่งน้ำดื่มซึ่งหายากเข้าไปทุกทีที่ชายป่าแห่งนั้นมีน้ำพุเล็กๆอยู่บ่อหนึ่งซึ่งมีสิงโตและเสือยืนประจันหน้ากำลังแย่งชิงกันอยู่ สิงโตคำรามใส่เสือว่าข้าพบน้ำพุน้อยนี้ก่อนข้าต้องได้กินน้ำนี้ก่อนแต่เสือก็ร้องว่าข้าต่างหากที่มาพบก่อนเจ้าเมื่อตกลงกันไม่ได้สิงโตกับเสือก็กระโจนเข้าต่อสู้กันเผาวัน ท่ามกลางแสงแดดยามเที่ยงที่ร้อนอ้าวทั้งสองต่อสู้กันจนหมดแรงนอนกลิ้งเกลือกอยู่ด้วยกันในขณะเดียวกันมีฝูงอีแร้งบินวนเวียนไปมาอยู่บนฟ้าเหนือน้ำพุน้อยสัตว์ทั้งสองเห็นดังนั้นจึงคิดได้ว่า ควรจะแบ่งกันกินดีกว่าสู้กันจนตายกลายเป็นอาหารให้อีแร้งเหล่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสองฝ่ายตีกันฝ่ายที่สามย่อมได้ผลประโยชน์พุทธภาษิตผู้โกรธจะผลาญสิ่งใดสิ่งนั้นทำยากก็เหมือนทำง่าย